สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องเราอีกแล้วเนาะวันนี้เราก็ จะมาทำคลิปเรื่อยเปื่อยกัน <laughs> ถ้าคิดเรื่อยเปื่อยที่ว่าก็คือเราจะวาดรูปอีกแล้วว่าทุกคน วาดรูปนี่คือเป็นสิ่งที่ทำเราไม่เบื่อเลยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาวาดรูปอีกแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เราวาดรูปเราล่าอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน เราวาดทำแบบว่าเป็นหน้าอย่างนี้นะคะ เราก็ทำผมหน้ามานิดนึงค่ะเพราะว่าผมหน้ามามันแบบว่า มันทำให้ตัวละครเราดูแบบดูดีมั้งในสายตาเรานะแล้วก็ทำให้มันเป็นผมสั้นอย่างนี้นะคะทุกคน ใส่รายละเอียดนะคะ เพื่อจะให้ดูแบบว่ามันดูสมจริงนะคะแต่เราใส่รายละเอียดไม่เก่งกอกแล้วก็ทำตาอย่างนี้นะคะ ให้แบบดูเบลๆใส่ซื่อบริสุทธิ์นะคะ อย่างนี้ค่ะ ทำหน้าบึ้งอีกแล้วอ่ะ แล้วก็วัน จึ๊บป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 ึ๊บ แล้วก็เลือก อย่างนี้ค่ะ เอาสีนี้นะคะทุกคน เอาสีที่ใกล้เคียงนะคะ อย่างนี้ ตึ๊ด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  เอาสีใกล้เคียงมันทำอย่างนี้นะทุกคนทำแบบว่ารวมๆกันทำให้ดูสวยในความคิดเรานะ ส่วนนี่ก็อย่างนี้ ส่วนตาเราเอาเป็นสีแดงนะคะทุกคน ส่วนผิว เราก็เอาไปสีเนื้อเนื้อหน่อยนะคะทุกคน ส่วนชุดก็ เป็นเงาแบบนี้นะคะ สีฟ้าเนี่ยแบบเนี้ย เพราะว่ามันจะให้ดูแบบมันเป็นพวกกระมันเป็นสีฟ้าขอบๆอย่างเงี้ยให้ดูเหมือนแบบเสื้อเป็นสีขาวแล้วมันเป็นตัวเงาเสื้ออะไรประมาณนี้นะคะ ในความคิดของเรานะ สีดำอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะ
ทุกคนเราก็วาดรูปเป็นอันเสร็จแล้วเนาะแต่เราก็ ทำอะไรต่อดีอะขอเวลาไปคิดก่อนแป๊บนึง
ทุกคนตอนนี้เราก็คิดออกแล้วนะว่าเราจะทำอะไรดีงั้นก็ไปลุยกันเลย โอเคเราจะพาทุกคนไปดูต้นไม้ของเรานะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือต้นกระบองเพชรที่บ้านเรานะคะ ทุกคนคือก็จะมีต้นออกดอก เราชอบต้นออกดอก แล้วเราก็ชอบต้นที่ไม่มีดอกด้วย เพราะว่ามันก็มีความสวยงามตามธรรมชาติมันเนาะ อันนี้เราก็ชอบนะคะ ทุกคน คือใส่ฟิลเตอร์แล้วคือสวยมากอะแล้วบางต้นกระถางใหญ่เกิน เพราะว่าย่าเราเป็นคนเอาไปใส่ ส่วนใหญ่แล้วย่าเราดูแลพวกกระบองเพชรส่วนเราเป็นคนซื้อแต่เราไม่ค่อยมีเวลาดูแลเท่าไหร่อ่ะแต่บางทีเราก็เปลี่ยนกระถางบางทีย่าก็เราเปลี่ยน แต่ย่าเราเปลี่ยนเยอะกว่าเราเยอะมากเลยค่ะทุกคน คือเห็นไหมว่าออกดอกแล้วคือมันสวยมากอะ น่ารักเนาะ อุ้ยน้อง <laughs> คือทุกคนเชื่อไหมว่าการที่เราเอามือไปจับมันจริงๆอะแบบว่าเราตั้งใจจับอะมันจะไม่เจ็บแต่ถ้าเราอะเอามือไปโดนอะจะเจ็บ คือทุกคนเชื่อไหมเราไปจับต้นกระบองเพชรที่บ้านอะ จับจิ๊ดอย่างเงี้ย เราตั้งใจจับอะมันจะไม่เจ็บแต่ถ้าเราอะเผลอไปจับจะเจ็บมากอะทุกคนจะเจ็บแบบเจ็บเลยอะไม่เจ็บมากหรอกก็เจ็บ น้องน่ารักอะนะ คือเราชอบทุกต้นเลยทุกคน <laughs> น่ารักมาก น่ารัก ทุกคนก็คือได้ดูต้นแคนตัสต้นไม้ แคนตัสที่บ้านเราไป แล้วก็มีทั้งต้นมีดอกแล้วก็ไม่มีดอกใช่ไหมแล้วเราก็ลงคลิปวาดรูปไปแล้วนะคะคือเราไปคลิปวาดรูปไปในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วเนาะคือเป็นยังไงบ้างเราวาดรูปห่วยแตกมากไหมก็เขาไม่หรอก <laughs> แต่เราชอบวาดรูปจริงๆนะคือมันเป็นอะไรที่เราทำไม่เบื่อซึ่งนี่ก็พูดแล้วก็พูดซ้ำอีก คือช่องเรานะคะก็ เป็นช่องที่แบบ มีสาระหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยก็คือมันแล้วแต่คนมองว่ามีสาระไหมไม่มีหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่ถ้าทุกคนอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะเพราะว่าเราไม่รู้จะทำอะไรอ่ะคือเข้าใจใช่ไหมว่าเราแบบไม่รู้จะทำอะไรเลย เนี่ย คือเราก็คือนี่ก็คือคลิปบัวอุแง EP 2นะคะทุกคน คือ <laughs> แง่คือทำไมปากม่วงอะ <laughs> คิกก็คือแบบว่า ถ้าทุกคนชอบก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้ามีอะไรให้เราปรับปรุงก็คอมเมนต์มาเลยนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาดูคลิปนี้ค่ะ เบะปาก <laughs> ชอบกันไหมชอบกันไหม
รู้ว่าประตูเซเว่นมันจะปิดนี่ ตกใจเหรอ ยังไงก็รู้ว่าประตูเซเว่นต้องมีใครชนะแล้ว เผื่อเป็นคนโง่อะ
<laughs>